มีเด็กสองตัวกำลังอาบแดดอยู่ ตัวใหญ่อยู่ตรงนู้น ตัวเล็กอยู่ตรงนี้ ลักกี้กับจีโน่นั่นเอง สวัสดีค่ะทุกคน ดีใจมากเลยฝนหยุดแล้ว หลายวันนะคะที่เราไม่ได้เจอแดดเลยที่เนี่ยเวลาฝนตกมันจะไม่มีแดดนะ อากาศก็ลดต่ำลงนะคะ ยังไม่หายหนาวเลยนะคะ แถบที่พวกเราอยู่ ปีนี้ฝนตกเยอะมาก เยอะมากๆ หลายวันแล้วที่พวกเราไม่ได้ไปสวนผักนะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่ามันมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นบ้าง เท่าที่รู้นะ พี่มิกแวะไปดูเนาะกิ่งพุทราจีนหักกิ่งหนึ่งกูไข่ก็ยังไม่เห็นเลยไม่รู้กิ่งใหญ่แค่ไหน แต่ว่าเรายังไปเลื่อยออกไม่ได้นะคะ เพราะว่าดินเนี่ยมันยังเป็นเละๆอยู่อะเนาะเดี๋ยวไปสวนผักกันนะคะ ไปดูว่าผักของเราโตไปแค่ไหนแล้ว หรือจะมีอะไรหักเสียหายไหม เอาลักกี้เก็บเข้าบ้านแล้วนะ ไม่มีใครอยู่ ไม่สามารถปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังข้างนอกได้นะคะ
Lo pigliamo un attimo, eh.
ไปเราไปสวนผักกัน
Mi sembra devastante.
โอ้อาร์ติโชกดอกเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวต้องตัดออกหมดนะ เพราะว่า หมดฤดูของมันแล้วไหนไปดูพุทราจีนสิ พุทราจีนลูกแม่ อุ้ยหักหนึ่งกิ่ง ผักสลัดอุ้ยผักสลัดงามดีมากเลย ขอไปดูผักชีผักชีก็งามมาก ย่ำไปไม่ได้ ดูผักชีนะคะ เห็นกันไหมเอ่ยตรงนู้นโอ้โหเป็นต้นเลยอะ ใบครบโอ้ทำไมไม่เหมือนที่บ้านเลย ที่บ้านหอยทากกินเรียบเลย องุ่นโตขึ้นมากเลย ดอก ตูมๆ เต็มเลยเป็นพวงๆ องุ่นเยอะทุกปีนะคะหูสุกินี้โตขึ้นเยอะเลย โตขึ้นมาก ตายแล้ว โอ้โห กวางตุ้งไม่เหลือเลย เหลือกี่ต้นเนี่ย ดูเหลือตรงนี้ เนี่ย ดูสิมันขึ้นมาแล้วยอดมันหายหมดเลยนี่นกทั้งนั้นเลยไม่ใช่หอยทากนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคะน้านี่ไม่ขึ้นเลยไม่เห็นต้นไม่มีต้นเดียวหรือเปล่าเนี่ยใช่หรือเปล่าไม่รู้นี่คะน้า อู้ตายแล้วเดี๋ยวต้องหว่านใหม่หมดเลยมั้งเนี่ย โหดูนะคะมันฝรั่งปลูกจากเปลือกโอ้โหงดงามดีจังเลย โถลูกพีชลูกพีชของแม่ไม่ร่วงนะอ่ะมีอยู่แค่2ลูกนะคะปีนี้เป็นต้นพีชที่เพาะจากเมล็ดนะคะ ปีนี้ปีที่3เขามีลูกแล้วตอนแรกก็ติดประมาณ 4-5 ลูกนะแต่ที่เหลือติดต้นจริงๆมีแค่2ลูกนะคะ เดี๋ยวรอดูจนสุก <laughs> ว่าจะเหลือกี่ลูก ดูพุทราจีนกิ่งหัก เดี๋ยวรอให้ดินแห้งค่อยมาทำความสะอาดเดินได้ไหมเนี่ย ฮะ
Quando è asciutto si leva un po' di erbacce lì.
หญ้าขึ้นงามเลย
Vedi, guarda,
มะเขือเทศงามเลยนะคะ
che belle ricresciute.
นี่ส่วนที่เราเพิ่งปลูกใหม่ต้นเล็กๆเนี่ยเป็นที่ เป็นพันธุ์ราชินีนะที่กุ๊กไก่เพาะเมล็ดทั้งสิ้นเลยนะคะต้นมันก็เลยเล็กกว่าเพราะว่าเราเพาะเมล็ดช้าไปหน่อย ไม่มีอะไรเสียหายมะเขือเทศ งามดี นู่นต้นพวกนู้นที่เราซื้อมาร้านเขาเพาะเมล็ด ก่อนเนาะเขาเพาะขายต้นมันก็ใหญ่เดี๋ยวตรงนี้มีหญ้ากุ๊กไก่จะเดินไปนะ พุทราจีนลูกแม่โถกิ่งมันล่มเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเขาเยอะอยู่เขาเป็นต้นไม้ที่อดทนมาก พุทราจีนหักไปหนึ่งกิ่งหูดูสุกินี้สวยมากเลย
Cipolle guarda, hanno attaccato, guarda.
อันนี้เป็นราสเบอร์รี่สีเหลืองนะคะก็ออกลูกเป็นพวงๆไม่ดูแลอะไรเขาเลยนะเนี่ยไม่ได้ดูแลอะไรเท่าไหร่เลยโหหันมาเจอฟิก พันธุ์นี้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ไม่อร่อยไม่ได้ปลื้มเวลาสุกมันจะเป็นสีม่วง สู้พันธุ์พื้นเมืองอิตาเลียนไม่ได้นะ นู่นต้นนู้นอยู่ตรงมุมนู้นนะคะเคยมีต้นเก่าแก่ต้นใหญ่อยู่ที่คุณตาปลูกไว้แล้วมันก็ตายไปไม่กี่ปีมานี้เองแล้ว ชำกิ่งได้หนึ่งกิ่งอ่ะจากต้นใหญ่ดูมะเขือเทศก่อนน่าชื่นใจมากเลย เริ่มออกดอกแล้วนะคะนี่จิ๋วจิ๋ว นี่ก็ใช่อันนี้ออกลูกแล้วทุกคนนี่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 ลูกอยู่ตรงนี้ เห็นกันไหมเอ่ยนี่ นี่ฟักแมวนะคะที่เรามีในกระถางที่บ้านเอามาลงดินแล้วแล้วนี่ตรงนี้เราก็มาปลูกหัวหอมกันนะคะซึ่งเป็นหัวหอมพันธุ์ที่ชื่อว่าโทรเปียซึ่งกินแล้วปากไม่เหม็น50 กว่าต้น กระเทียมยังไม่ได้เก็บดูกล้วยนะทุกคนแปลกใจมากเลยพุทราจีนหักทำไมกล้วยไม่หักเนาะอดทนนะเธอนี่ แล้วนุ่นก็พริก เดี๋ยวเดินอ้อมมาดูผักขมป่านะคะที่มันเกิดขึ้นเองนะเป็นดงเลยนะตรงนู้นก็มีกอใหญ่ๆเขียวๆนะคะ ลูกพลัมปีนี้ไม่ค่อยดกเลย มันจะดกปีเว้นปีอะเนาะ ต้นไม้ของคุณน้าสวยเนาะ บ้านหางจระเข้ออกดอกหลายต้นเลยที่บ้านกุ๊กไก่ก็กำลังออกดอกนะคะต้นหนึ่ง นี่ก็ผักโขมป่า ดูฟิกนะคะ นี่นี่นี่ เห็นลูกกันไหมหนึ่งลูก พันธุ์นี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองของอิตาลีนะคะ เวลาสุกเนี่ยมันจะเป็นสีค่อนข้างเหลือง เวลามันงอมนะ เขียวอมเหลือง เปลือกบางหวานหอมมาก ที่บ้านเราก็มีหนึ่งต้น ถั่วพุ่ม ขึ้นไม่กี่เมล็ดเอง ไม่กี่ต้นเองนะคะนี่ เดี๋ยวก็คงต้องเอาถั่วแบบเขาเรียกอะไรถั่วฝักยาวที่เป็นเลื้อยอะเนาะพันธุ์ที่เลื้อยมาลงด้วย มันน้อยเกินไป อันนี้ก็มะเขือม่วง ออกดอกแล้วดูนั่น หันมาหันมาดูพริก ดูพริก โอ้โหพริกหวานออกดอกแล้ว พริกเอามาลงแค่นี้ก่อนนะคะ เป็นพันธุ์พริกเปรูนะที่ลงนะคะนี่ ต้องตัดหมดนะเพราะว่ารุ่นสุดท้ายแล้ว เราก็มาตัดกันไปรอบนึงแล้วนะทุกคนตอนที่เรามาปลูกผักนะคะ
Glielo tutto.
อำลาพุทราจีนต้นใหญ่ของแม่ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูก็โตอีกเนาะหักมากิ่งเดียวเอง ไปกลับบ้านกันนะคะ พวกเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ และกลับมาก็มีเรื่องระทึกใจ ลักกี้หนีออกจากบ้าน โอ้ยโชคดีมากเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าลักกี้หนีไปอยู่ตรงไหน โชคดีมากเลยที่เขาหนีไปอยู่ตรงนั้นนะ นั่นบ้านของลักกี้นะคะ คิดดูตัวเขาเล็กมากๆ ถ้าเขาหนีออกมานี่คือหายากมาก เพราะว่าตัวเขาเล็กนะ สิ่งที่เรากลัวนะคะ คือโดนแมวกิน มีไอ้เจ้าตัวนี้ไว้ใจได้ ไม่เคยทำอะไรน้องเลย แต่ว่าเราก็ไม่รู้ตอนที่เราไม่อยู่ แล้วทุกคนดูนะสวนมันกว้างมากนะคะ ตรงเนี้ยสำหรับลักกี้นะ คือถ้าเขาเดินไปแล้วเขาแบบไปซ่อนเนี่ย เราอาจจะไปเหยียบเขาได้ แล้วเขาสามารถปีนขึ้นไปบนทางเท้าได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็กลัวเฮ้ยเขาจะแบบเดินออกไปหน้าบ้านตรงนู้นน่ะหล่นลงไปออกไปนอกรั้วหรือเปล่าคิดไปต่างๆนานานะ เดินหาอยู่พักนึงเลยอะ่ะ แล้วก็มาดูเลาะๆตามที่ประจำของเขาที่เขาชอบนอน เจอล่ะทุกคน เห็นกันไหมตัวเล็กมากเนาะมันมองไม่เห็นน่ะ นี่ลักกี้มามุดหญ้านอนอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย มีใครเห็นอะไรยัง เห็นกันหรือยัง นี่นี่เห็นก้นแล้วนี่เห็นไหมก้นลักกี้อยู่ตรงนี้ คือแทบจะมองไม่เห็นนะต้องส่องก้มลงส่องนะ โอ้ยใจหายหมดเลยอะหนีมานอนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความเป็นไปได้ว่าเขาหนีมาจากตรงไหน ตอนแรกนะกุ๊กไก่ตลบรื้อหมดเลยนะคะ ดูต้นไม้หาไม่เจอหูใจหายมาก ตรงมุมเนี้ย มันจะมีใบฟันสิงโตกองอยู่3 ใบตรงเนี้ย ซึ่งมันปีนออกได้ไง โอ้โห เดี๋ยวกุ๊กไก่จะมาเล็มตรงนี้ออกให้หมดเลย เดี๋ยวไปทำกับข้าว เตรียมทำกับข้าวสำหรับมื้อเย็นกันนะคะ เดี๋ยวค่อยมาอันนี้มาทำทีหลัง ผัดกะเพราพริกแน่นๆนะคะ มื้อเย็น เสร็จแล้วนะคะ เขาบอกเลยอ่ะกูใกล้ชิมไปแล้วเผ็ดแสบปากรอบๆเลย แม่ใส่พริกไป20กว่าเม็ดอ่ะ
เยี่ยม
อยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆมากเลย เมื่อวันก่อนก็ทำหมูมะนาวกินแต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะ แต่ก็ยังไม่เผ็ดมากเท่านี้เนาะหมูมะนาว
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เผ็ดไม่จัด เดี๋ยวมาคุยกันแป๊บนึงเนาะ เกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศ มีคุณผู้ชมถามมานะคะ เกี่ยวกับ ดินโคลนถล่มน้ำท่วมที่นี่ รัฐใกล้ๆนี่เองนะ ชื่อรัฐเอมิเลียโรมาเนีย ซึ่งฝนมันตกเยอะเนาะปีนี้ เกิดน้ำไหลแล้วก็โคลนไหลนะคะเข้ามาในตัวเมืองเข้ามาทำลายหลายพื้นที่เลยแล้วก็มีคนเสียชีวิตแล้วก็มีคนสูญหายด้วย ซึ่ง ทุกปีนะ ถ้าเกิดฝนตกหนักนะคะที่นี่ทุกปีเลยที่อิตาลี แต่ไม่ใช่ที่นี่นะใกล้บ้านเรามากนะคะแต่ไม่ใช่ที่นี่ที่เกิด ปีไหนที่ฝนตกหนักส่วนใหญ่พื้นที่ที่จะเกิดขึ้นแบบเนี้ย น้ำไหลหลากเข้ามาแล้วก็โคลนมาถล่มเมืองแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทางใต้ของอิตาลีนะคะมีปีนี้เกิดในภาคกลางอะ ที่พวกเราอยู่เนี่ยปลอดภัยมากเลย น่าสงสารอะ พวกเราเห็นเมืองไทยก็มีพายุเข้าด้วยเนาะ ปีนี้อากาศแบบ ไม่เหมือน หลายๆปีที่ผ่านมาฝนตกค่อนข้างเยอะ ฝนตกติดต่อกันเยอะแล้วก็ ลมแรงนะคะที่สำคัญที่น่ากลัวที่สุดพวกเราจะกลัวลมที่สุดพวกเราไม่ค่อยกลัวฝนเท่าไหร่ ลมเนี่ยมันอันตรายมาก ปีนี้ถือว่าลมมานานมากเลยนะ มาแบบยาวนานกว่าปกติ แต่ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ผลกระทบมีไม่ค่อยเยอะแถบที่เราอยู่นะ อิตาลีนะคะภูมิประเทศส่วนใหญ่มันเป็นเทือกเขาเป็นภูเขาเนาะเพราะฉะนั้นอะถ้าฝนตกหนักตก เยอะเนี่ยมันจะอันตรายมาก แถบบ้านเราอะโชคดีมากเลยที่ไม่มีแบบนั้นเนาะ เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง กี่ปีแล้วไม่รู้ประมาณทั้ง เกือบ10 ปีแล้วมั้งหรือไม่ถึง10 ปี7 ปี6 ปีกูก็จำพศไม่ได้แล้ว ลมแรงมากจังหวัดที่เราอยู่นะคะ มีคนเสียชีวิตมีบ้านเรือนเสียหาย แต่ไม่มีฝนไม่มีโคลนนะคือลมอย่างเดียวนะคะอันตรายมากอะ เชื่อไหมตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมากูไก่เวลามีลมเนี่ยจะกลัวมากเลย เพราะตั้งแต่อยู่อิตาลีมาเนาะ คือยังไม่เคยเจอแบบนี้แล้วคนเฒ่าคนแก่ที่เขาพูดกันเขาบอกไม่เคยเกิดขึ้นเลยแบบนี้ ซึ่งเมื่อปีนั้นเนี่ย คือลมแรงจนบ้านโยกอะบ้านไหว ประมาณเกือบ2 วันมั้ง คือมันพังเกือบทุกอย่างกำแพงเมืองเก่าก็พัง บ้านเรา กูไก่เจอ จานดาวเทียมของใครไม่รู้อะมาตกอยู่ที่สวน แล้วกำแพงบ้านเรามีเศษหลังคาของใครไม่รู้ปลิวตกที่ระเบียง ซึ่งแบบเป็นอะไรที่น่ากลัวมากหลายบ้านหลังคาเปิดหลายบ้านแบบเสียหายเยอะมากปีนั้นนะคะเมืองเราโดนลมถล่ม ตั้งแต่นั้นมานะพอมีลมเนี่ยกูไก่กลัวมาก ฝนเนี่ยกูไก่ยังไม่กลัวเท่าลม ลมเนี่ยแบบโหเป็นอะไรที่กลัวเวลามันพัดแรงทีนะทุกคนประตูบ้านอะขยับพุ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 บแบบเรารู้สึกได้เลยอะ อันตรายมากๆ เผ็ดจัง คุยกันแป๊บหนึ่งเนาะ อาทิตย์นี้ก็เริ่มจะอากาศดีขึ้นแล้วนะคะ จะเข้าหน้าร้อนจริงๆสักทีปกติปลายเดือนพฤษภาก็จะเริ่มอากาศดีแล้วเนาะ เดี๋ยวรอให้ดินแห้งสักหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปสวนผักอีกรอบนึงเนาะ วันนี้ก็ จบคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่น่ารักนะคะที่คอมเมนต์ถามถึงด้วยความห่วงใยคอมเมนต์ น่ารักน่ารักคอมเมนต์ตลกกูไก่อ่านทุกคอมเมนต์นะคะแค่ไม่ได้ตอบเท่านั้นเองแล้วช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปถามตอบใครถามอะไรมากูไก่ก็ตอบให้นะคะแต่คนที่ไม่ได้ถามอะไรมากูไก่ก็ไม่ได้ตอบเนาะแต่อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ บางทีอ่านไปหัวเราะไปคอมเมนต์ที่ตลกอะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของพวกเราตลอดมาเนาะจบคลิปวันนี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ เกือบพริกติดฟัน